สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ กับลูกคุณหนู UK ค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีประเด็นหัวข้อนะคะจาก FC ทางบ้านที่ส่งข้อความถามไถ่กันมานะคะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะเข้าประเด็นเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ FC ทุกท่านที่นะคะได้ส่งข้อความกันมาเห็นว่าแชมหายไปหลายวันนะคะแชมยังอยู่แล้วก็สบายดีค่ะนะคะ บางท่านได้ส่งนะคะข้อความมาบอกอยากจะให้แชมทำคลิปพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดถึงตอนที่แชมทำคลิปแบบก่อนที่แชมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของแสดงความคิดเห็นหยิบอะไรมาเป็นประเด็นแล้วมาพูดคุยกัน วันนี้แชมจัดให้เลยนะคะ กับหัวข้อที่ว่าผิดหรือไม่ที่ฉันไม่ใช้ของแบรนด์เนมนะคะ ก็เป็นหัวข้อจาก FC ทางบ้านนะคะ ที่ติดตามกันแล้วก็เป็นเมียฝรั่งแล้วก็มาอยู่ต่างประเทศนะคะ ได้เป็นเวลานะคะก็6 ปีค่ะ ปีนี้เข้าปีที่ 7 นะคะ คุณเธอท่านนี้เนี่ยนะคะ เธอบอกว่า เธอรู้สึกผิดไหมว่าที่เธอไม่ใช้ของแบรนด์เนมแล้วก็คือทุกครั้งเวลาที่เธอไปเข้ากับสังคมคนไทยด้วยกันเนี่ยก็จะมีเพื่อนคนไทยนะคะ ที่ชอบถามแบบว่าเชิงกระแนะกระแหนนะคะ เธอรู้สึกว่าเธออึดอัด แล้วเธอก็คิดว่าเฮ้ย มันผิดด้วยหรอที่ FC ท่านนี้เนี่ยนะเขาไม่ได้มีของแบรนด์เนมใช้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เรามาฟังกันก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเข้าประเด็นนะคะ ก่อนอื่นสิ่งอื่นสิ่งใดเลยก่อนที่เราจะพูดกันว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ยแชมขอเล่าตัวแชมเองก่อน เพราะว่าคุณถามแชมมาแชมก็ขอแสดงความคิดเห็นในแบบมุมมองของแชมเพราะว่าตัวแชมเองแชมก็เป็นคนหนึ่งในคนที่ไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนมไม่ได้ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมก็อาจจะมีอย่างกระเป๋าโค้ชก็คือแค่นั้นนะคะ ส่วนไอ้แบรนด์อื่นๆ เราไม่รู้นะคำว่าแบรนด์เนมที่ FC ถามมาเนี่ย คือเป็นแบรนด์เนมประเภทไหน เพราะว่าทุกอย่างก็เป็นแบรนด์เนมได้หมดคำว่าแบรนด์เนมก็หมายความว่าแบรนด์ที่มี name แบรนด์ที่มีชื่อใช่ปะดังนั้นถ้าจะเป็นของถูกของตลาดของอะไรโอเค ถ้าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อ มันจะเรียกว่าแบรนด์เนมได้ไหม อันนี้ก็น่าจะตั้งข้อสงสัย หรือว่า อาจจะเป็น luxury brand name หรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าตัวแชมเองนะคะ ในมุมมองของแชมเนี่ยนะ ก่อนอื่นเลยบอกก่อนว่าแชมเป็นคนที่ถ้าใครได้ติดตามมานานนะคงจะทราบกันว่าแชมเป็นคนง่ายๆ แต่บางทีก็เยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าแชมจะไม่เสพของดีเลย ของดีของมีคุณภาพแชมก็เสพ แต่เนื่องด้วยว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนตอนเราเด็กๆเนี่ยแชมจะเป็นคนที่ใช้เงินอย่างระวัง แล้วก็จะคอยคิดการที่เราจะซื้อของแต่ละอย่างเนี่ยเราจะต้องนอกเหนือจากที่เราจะต้องดูว่าเงินเรามีหรือเปล่า ถ้าเราซื้อไปเนี่ยชีวิตเราจะเดือดร้อนหรือไม่ หรือว่าคนข้างหลังที่เราต้องดูแลจะมีปัญหาหรือเปล่า เราก็ต้องคิดอีกที ถ้าเกิดว่าเรา ซื้อไปแล้วชีวิตตัวฉันเองเนี่ยเดือดร้อนฉันก็ไม่ซื้อนะคะ ฉันจะเน้นของที่ฟังก์ชันมากกว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ตามแฟชั่นที่ไม่ได้ตามกระแสอะไรนะคะซะส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมเรื่องเสื้อผ้าแบรนด์เนมเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรเข้ามาอยู่ในหัวแชมเลยแชมจะชอบอะไรที่แชมรู้ว่าตัวแชมชอบอะไรแชมชอบแบบนั้นเลยนะคะก็จะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะคะถามว่าผิดหรือไม่ที่ไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนมสำหรับแชมนะไม่ผิดค่ะนะคะ คนเราเนี่ยเพื่อนๆคือถ้า เราไม่เป็นตัวของตัวเองถ้าเราไปตามคนอื่นถ้าคุณจะซื้อแบรนด์เนมมาเพื่อคุณไปตามกระแสสังคมถ้าคุณไปตามเพื่อนตามฝูงตามอะไรก็แล้วแต่โดยที่ทำให้ชีวิตคุณเดือดร้อนแล้วก็มีความทุกข์อันนั้นผิดแต่ถ้าคุณจะซื้อแบรนด์เนมเพื่อเป็นกำไรชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนมนั้นไปซื้อมาจาก outlet ซึ่ง outlet ก็จะเป็นพวก ของแบรนด์เนมลดราคาในต่างประเทศก็จะมีนะคะหรือว่าที่เมืองไทยก็อาจจะมีพวกสินค้าแบรนด์เนมที่ลดราคาเหมือนกัน อันนั้นน่ะก็ถือว่าไม่ผิดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ซื้อแบรนด์เนมเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็คงรู้ว่าคนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาทำงานเนี่ยเราจะต้องมีการ treat ตัวเองถ้าอย่างนั้นคุณจะเกิดมาบนโลกนี้ทำงานหนักบนโลกนี้เพื่ออะไร การ treat ตัวเองเนี่ยหรือว่าการให้ความสุขกับตัวเองเนี่ย บางท่านเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยแตกต่างกันเมียฝรั่งบางท่านเนี่ยความสุขของตัวเองคือการที่เห็นครอบครัว ที่อยู่ที่ไทยลูกของคุณนะคะหลานของคุณพ่อแม่ของคุณที่อยู่ข้างหลังคุณที่คุณต้องรับผิดชอบดูแล มีความสุข คุณคิดว่านั่นคือความสุขของคุณนั่นก็ไม่ผิดนะคะ เพื่อนๆหรือว่าถ้าคุณจะซื้อกระเป๋าโอ้ยใบไม่รู้กี่พันปอนด์ใบ 40,000 50,000 นะคะหรือว่าใบเป็นแสนเลยซื้อไปเลยถ้าคุณไม่เดือดร้อนเงินคุณมีคุณไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อให้ชีวิตคุณพังในระยะเวลายาวต่อไปในอนาคตไม่ได้เอาเงินในอนาคตมาใช้มันก็ไม่ผิดค่ะเพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะเอาเล็ดเอาเลิศซื้อหรือว่าซื้อในช็อปอะไรก็แล้วแต่มันเรื่องของคุณค่ะแต่ที่ผิดคือการที่คุณเอา ความคิดของคนอื่นมาว่าเขาจะ judge เราหรือไม่ นะคะคนนั้นเขาจะมองเรายังไงฉันไม่มี status ในสังคมฉันต้องการมี status ในสังคมฉันต้องการถือนะคะ Chanel ถือ Prada ถือ Prada ถือ Dior อะไรพวกนี้เพื่อ status ทางสังคม แล้วก็ทำให้ตัวเองทุกข์อันนั้นนะผิดเพื่อนๆ นะคะ อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรามีความสุขแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ได้หนักหัวกระบาลผู้ใด มันก็คือความสุขของคุณ ดังนั้นไม่ผิดค่ะ จะถามว่าผิดหรือไม่ผิด ไม่ผิดค่ะ นอกเหนือจากว่าที่ผิดเนี่ย ถ้าคุณ เพื่อนของคุณหรือว่าใครที่เข้ามามองคุณแล้วถามคุณว่าทำไมคุณไม่มีแบรนด์เนมเนี่ย บอกเลยให้คุณถามเสือกอะไรนะคะ ก็ฉันมีความสุขในแบบของฉันแบบนี้ ถ้าคุณ happy ในสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้ของแบรนด์ คุณจะถือถุงผ้าแล้วคุณคิดว่าคุณมีความสุข มันก็คือความสุขของคุณ มันไม่ได้ผิด อีคนที่มาจัดนะคะ นั่นแหละเขาผิดก็คือเขาป่วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามเลยสำหรับฉันฉันไม่ตั้งคำถามเลย ทุกวันนี้เพื่อนๆไม่ต้องใครที่ไหนฉันไม่มองคนอื่นจะใช้อะไรเรื่องของคุณแชมใช้ในแบบที่แชมใช้แชมใช้ในแบบที่แชมคิดว่าแชมสะดวก และแชมไม่มานั่งคิดว่าใครเขาจะมองว่าแชมใช้อะไรยังไง ยกตัวอย่างเช่น เวลาแชมไปถ่ายคลิปนะคะ ที่ outlet ต่างๆใน UK เนี่ย เห็นมี FC ชอบมากนะคะ ดูคลิป outlet ได้ดูกระเป๋าได้ดูอะไรที่ลดราคา มันก็คือความสุขอะแล้วผู้หญิงหลายๆคนอะคุณทำงานคุณก็อยากจะ treat ตัวคุณเองใช่ปะผู้หญิงอะอยู่กับความสวยงามนะคะ อย่างผู้ชายเนี่ยเขาอาจจะช็อปบ้างแต่เขาไม่ได้ช็อปแบบผู้หญิงช็อปกระหน่ำนะ มันคือความสุขอะเพื่อนๆเราบอกไม่ได้ เพราะว่าความสุขใครความสุขมันจากที่รักนะคะ ถ้าคุณใช้แล้วคุณมีความสุขก็เรื่องของคุณนะคะ เพื่อนๆมันไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็คือคนที่ไป criticize ถ้าคุณมองชีวิตเขาแล้วอุ๊ยอีนี่อุ้ยใช้แบรนด์เนมอันนี้ตกยุคเอาไปซื้อมาทำไม เอาเล็ดไปซื้อมาทำไมของอะไรที่แบบว่ามือสองอะไรแบบเนี้ย อันนั้นน่ะป่วย เพราะอะไร เพราะว่าเพื่อนๆจะบอกให้คือชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยนะเขาอาจจะไม่ได้รวย เขาอาจจะไม่ได้มีเงินถุงเงินถังแบบคนที่สามารถซื้อของมือหนึ่งได้ทุกแฟชั่นทุก season ซื้อทุกอย่างซื้อแม่ง everything jingle bell ซื้อไปหมด แต่สุดท้ายแล้ว ซื้อความสุขซื้อได้ไหม ความสุขในสิ่งของมันคือความสุขระยะสั้น เคยมีใครที่มีของเยอะๆ ของแม่งกูมีแม่งทุกอย่างแบรนด์เนม Hermès 100 ใบ 1,000 ใบนะคะล้านใบยังเป็นโกดังไปเลยเพื่อนๆนะคะ สุดท้ายแล้วมันปวดหัววุ่นวาย ความสุขสองชีวิตอะเพื่อนๆลองดูสิ ถ้างั้นเขาจะมีการมานั่งสมาธินะคะทำจิตใจให้ปลอดโปร่งให้สงบหรอ คือการที่ได้เข้าใจชีวิตตัวเอง อะไรคือความสุขของคุณล่ะ นั่นก็คือความสุข นั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าวันนี้คุณมีความสุขแล้วจำเป็นด้วยหรือว่าที่จะต้องแคร์ใคร ที่เขา criticize คุณ ไม่จำเป็นค่ะ คุณจะใช้ของมือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่มือห้ามือหกมือ10มืออะไรก็ใช้ไปเถอะ เพราะว่าต้นทุนชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณทำงานเหนื่อยแล้วคุณ ขัดส้วมคุณโอ้โหเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วคุณกำลังเก็บตังค์เพื่อให้ได้กระเป๋าตังค์หลุยส์วิกตุงหรือว่าพลาด้าอะไรก็ตามแต่ฉันก็ไม่ถนัดหรอกนะแบรนด์เนมมาสักอันนึงหรือว่าสักใบหนึ่งคุณขามันคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขคุณก็ต้องภูมิใจนะ แม้ว่าของสิ่งนั้นมันจะอาจจะเป็นของเล็กๆถ้าเทียบกับคนอื่นที่เขามีมากกว่าคุณแต่อย่าลืมนะเพื่อนๆชีวิตคนเราเนี่ยมันจะต้องมีการ treat ตัวเองนะคะ ก็ตามแต่นะ treat แบบไหนของคุณก็ treat กันไปนะคะจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบใครหรือว่าไปมองใครหรือว่าให้ใครมา ใส่ใจเราแคร์ความรู้สึกใครหรือว่าถ้าตัวคุณเองมีอยู่แล้วตัวคุณเอง วิเศษวิโสอยู่แล้วตัวคุณเองอยู่ในระดับที่ดีกว่าคนอื่นแล้วอ่ะ มันไม่มีเหตุจำเป็นเลยที่จะต้องไป แขวะใครหรือว่าไป criticize ใครเพราะว่า ต้นทุนคนเรามันไม่เหมือนกันโอกาสชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันอย่างบางคนอย่างเนี้ยบางทีเนี่ยอ่ะไปแขวะคนนู้นคนนี้ไม่สวยบ้างอะไรบ้างขี้เหร่บ้างอ่ะดำบ้างนะคะฉันเจอมาเยอะเพื่อนๆอย่างตัวจำเองอ่ะฉันเจอมาเยอะสุดท้ายแล้วฉันแคร์ไหมฉันไม่แคร์ค่ะใครจะพูดยังไงก็ช่างเพราะว่าเรารู้เองเรารู้ตัวเราดีว่าความสุขของเราคืออะไร คนเราสุดท้ายตายไปก็เหมือนกันต่อให้สวยแค่ไหนรอดูวันใกล้ตาย รอดูแค่นั้นชีวิตคนเรามันไปมันผ่านมันปั๊บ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 มานั่ง คิดว่าคนนั้นจะว่าเราอย่างนั้นคนนั้นจะไอ้นู่นเราอย่างนี้อย่างนั้นเพื่อนๆมันเสียเวลาค่ะนะคะมันเสียเวลากับชีวิตจงอย่าเอาลมหายใจของคุณทิ้งไปเปล่าๆกับในสิ่งที่มันไร้สาระดิฉันไม่ใช่ไลฟ์โค้ชนะคะแต่ว่าดิฉันก็พูดตามความรู้สึกของตัวแชมป์เองซึ่ง FC อยากให้แสดงความคิดเห็นโอเคในเรื่องของหัวข้อนี้ แชมก็แสดงความคิดเห็นในแบบมุมมองของแชมนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจใครนะคะ ก็ขออภัยค่ะนะคะแชมก็พูดในมุมมองของตัวแชมเองที่สามารถ อธิบายแล้วก็แชร์ให้ FC ได้ เข้าใจได้ในแบบง่ายๆในแบบว่าความคิดเห็นของแชมนะแชมไม่ได้หมายความว่าความคิดเห็นของแชมจะดีเสมอไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วแชม respect ในความคิดของทุกคนนะคะเพราะว่าต่างคนต่างโตมาที่ต่างกันนะคะ แม้กระทั่งเพื่อนๆฉันเคยเล่าแล้วว่าสมัยก่อนเนี่ย มาอังกฤษแรกๆก็กลัวมากกลัวแฮร์รอดกลัวอะไรพวกนี้เพราะว่าเราโตมาในครอบครัวที่เราจนเราไม่ชอบอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเรากลัวกลัวคนรวยกลัวอะไรกลัวอำนาจกลัวนู่นกลัวนี้กลัวนั่นปัจจุบันนี้เหรอเชิดกูไม่กลัวหรอกนะคะ knowledge คือความรู้การมีสติ คือสิ่งที่ดีการมีสติ การมีสัมปชัญญะการรู้ตัวตนเนี่ย คือ weapon ที่ดีที่สุดแล้วเพื่อนๆนะคะ สุขอยู่ที่ไหนสุขอยู่ที่ใจทุกข์อยู่ที่ไหนทุกข์ก็อยู่ที่ใจอีกดังนั้นเราจะเก็บมาคิด ให้เราเครียดทำไมที่รักจ๋าวันนี้แค่นี้แหละนะคะขอบคุณค่ะนะคะดิฉันไม่ใช่พระดิฉันไม่ใช่หลวงแม่หลวงพี่แล้วก็ไม่ใช่ พระบิดาค่ะเพื่อนๆค่ะดังนั้นไม่มีน้ำปลาร้ามาขายแน่นอนค่ะนะคะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆยังไงก็ฝากนะคะ ขอบคุณนะคะถ้าว่างอีกก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกนะคะ เดี๋ยวเชฟทอมจะมาแล้วเดี๋ยวฉันก็จะไปเตรียมตัวทำกับข้าวมานั่งกับแม่มาดูลูกเรา มัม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 มันขึ้นโต๊ะเลยเว้ยเดี๋ยว daddy มาแล้วนะ daddy มาแล้วนะ daddy กลับจากทำงานแล้วนะ กินมะม่วงกวนครับ กินมะม่วงกวนครับหมาลูกแม่ไอหมาลูกแม่มันมีตายแล้วมันมีตายแล้วมันมีเป็นลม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 มันมีตายแล้วมันมีตายมันมีตายแล้วมันมีตายแล้วมันมีเป็นลมมันมีเป็นลมมันมีเป็นมันมีโดนหมาฆ่าตายมันมีโดนลูกหมาฆ่าตาย เอ้ย เอ้ยมันมีโดนลูกหมาฆ่าตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรพอแล้วพอแล้วพอแล้ว